สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิก็มีของเล่นใหม่ที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะครับ เป็นอะไรครับวันนี้ โอ้โห วันนี้ครับได้ไดโนเสาร์มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาจากอานุชนั่นเองนะครับ ขอบคุณอานุชด้วยนะครับ เป็นสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ชื่ออะไรเดี๋ยวพ่อขอดูกล่องมันจะชัดก่อน นี่ครับ ตัวนี้ชื่อบาชินโอซอรัสนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นสีแดงเลย ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลไดโนเสาร์ใส่ถ่านได้นะครับ ก็เดี๋ยวมีถ่านมาหรือยังวันนี้ครับ
ไหนถ่าน
ซื้อถ่านมายัง
ถ่านอยู่ไหน
นี่เตรียมถ่านมาพร้อมแล้วเดี๋ยวให้แม่หญิงแกะให้แล้วก็ลองเอาไดโนเสาร์ใส่ถ่านแล้วให้ลองเดินดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้ก็ เป็นตัวสีแดงเลยครับ น้องภูมิเคยมีไดโนเสาร์ใส่ถ่านตัวแล้ว คือตัวที่ซื้อมาจากที่วัดนะครับ อ๋อดูตัวก่อนมาน้องภูมิเอาดูตัวให้พ่อดูก่อน
ยกให้พ่อ
ยังไม่ต้องใส่ผ่านเร็วเอาตัวให้พ่อดูก่อน ตัวนี้นะครับ ก็ส้มแดงนะครับ ลายนี่ก็สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ไม่รู้น้องภูมิจะชอบหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนใส่ถ่านกันว่ามันจะเดินยังไงนะครับอ้าวไม่รู้ว่าใส่ถ่านกี่ก้อนนะครับเนี่ย นี่ครับแม่หญิงก็ใส่ถ่านแล้วกี่ก้อน
สาม
ใส่ถ่าน3ก้อนเหมือนกันกับตัวนั้นเลยเนาะแสดงว่ามาจากโรงงานเดียวกัน
เหมือน
ทางกล่องก็จะมีวิธีให้นะนี่วิธีที่1วิธีที่2วิธี3 4อย่างนี้นะครับ ก็จะมีหลายตัวหลายโมเดลนะ
อุ้ย
ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะสมตัวไหนนะครับ
โหเดินอย่างเร็วอ่ะ
มาแล้วครับ โห
ปากมันขยับด้วยนะพี่นกดู
นี่ปากขยับด้วยนะครับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็หางก็ส่ายด้วยนะครับ อ้าวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวผมจับไว้เร็ว ให้เดินกลับให้เดินกลับ นี่ตัวนี้ครับ เดินแม่หญิงไปดักทางนู้น น้องภูมิรอตรงแรกให้แม่หญิงดักตรงนู้นครับ ก็จะมีเสียงร้องด้วยนะ มีเสียงร้องแล้วตรงตาก็จะมีไฟด้วย
เสียงคล้ายๆกัน มันแลบลิ้นเห็นปะ
เอ้ยแลบลิ้นด้วยนี่ว่า โอ้ลายนี่คล้ายงูเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว
เดินเร็วมาก
เดินเร็วครับกลับไปหาน้องภูมิแล้ว เจ้าตัวบาชิโอซอรัสครับ น้องภูมิจับไว้ ครับก็ถือว่า สนุกสำหรับเด็กๆนะครับลองเอาไปเดินข้างบ้านข้างล่างดีกว่าจะได้เดินไกลๆ
เดินบนหญ้าดิ
ไป เดินบนหญ้าได้ไหม เฮ้ยเดินบนหญ้าปล่อยก่อน
ไม่ได้
เฮ้ยเดินบนหญ้ามันเดินไม่ได้น้องภูมิ ไปเอาไปเดินตรงไหนได้อะ
อ่ะพุ่มเอาไปพุ่มเอาไป
เดี๋ยวให้น้องภูมิมาไปครับ เอาเดินตรงไหน ไปน้องภูมิจับคอไปแล้วไดโนเสาร์ โอเคครับ เอาเข้าบ้านไปแล้วครับ ไปเล่นในบ้านดีกว่า เอามาเจอกับพี่ข้าวสวย พี่ข้าวสวยก็งงเลยตัวอะไรมาเนี่ย